เข้าไปมึงออกบ่ได้เด้อกูสิบอกให้
อันนี้คือ สระ เลี้ยงปลาครับพี่น้อง นี่ ท้ายให้เบิ้ง
โอ้หม่นเขาไม่ไพ่หม่นเขาไปก็ตายซื้อตัวนึง
ฉันก็ออกมา คือเก่า ที่ได้ทิมเหอะลงไปนี่ เพราะมันในปลาส้นเด้พี่น้อง ทิมป้องกันคนมา
แต่ว่ากัน
วาน มาลัก
ยังบ่ฟังนี่ กันลงไปกระโดดน้ำมาจับ
น้ำออกจากอยู่ในนี่
ทิ่มเป็นแผงลงเลยนะ ตีน้ำมาจับสลับ เป็นตาเป็นตาเป็นตาทิ่มลงไว้
ปลาพี่น้องเอ้ย คุณ
มันจะหมุนเข้าท่อ
มันสิมนเขาไอ้บังไม้ไผ่ลำไม้ไผ่
ลำไม่ไผ่ เขาหาอันไม่เป็นโกนมาทิ่มลงก็ดีเลยเนาะ แต่มันอยู่
ไม่ เป็นคนมันก็อยู่ดีแหละแต่ว่าหันย้ำยก <laughs> ย้ำคนหลักนั่นแหล้ว
บ่
ยก
เอาต่อไหม
เอาขวานเนาะ
ขอนใหญ่ๆต่อใหญ่ๆไหม
ว่าเห็นว่านปลาต้องว่านใส่ขวานไหมนะ <laughs>
ว่าน้ำขอน ถือค่อยหน่อยบัด ตาบ่ดี
อันนี้ลงไปหลายได้พี่น้องคือระมัดระวังครับ ระมัดระวังเพราะว่ามันอยู่ใต้น้ำนี่คือว่า ถิ่มน้ำออกจากลงหลายอัน
น้ำมันจับตีใส่ไม้เป็นแผ่น ไม้ไผ่นี่ ตีเป็นตาเป็นตาถิ่มบ้างถิ่มบ้างถิ่มบ้างลง แล้วก็สิได้หู้กันผู้ใดมาวานก็สิแหเจ้าจีในหันล่ะ
<laughs> เอาแหไปตรวจ DNA บ่ <laughs> อันนี้ก็คือว่า
โอ้ยเป็นจุ่มอยู่
บอกไว้ก่อนเนาะ บอกไว้ก่อน บอกไว้ก่อนบอก ไว้ว่าอย่าคิดสิลักมันอันตรายพี่น้อง อันตราย ปลากำลังงาม กำลังน้ำถ้าน้ำสีสีนี่ปั๊บนี่มันเฮ็ดให้ปลาสีงามเด้ มันเฮ็ดให้ปลาสีขาวสีดอนเด้
ขาว สีขาวสีเหลือง
สีออกดอน บ้านเฮาว่าเหลียงอุ้ยหุยนะพยายามใส่เบ็ดถึง
นี่นะคันมันใสปลาก็สีดำมั้
แม่น
มันปรับตามสภาพน้ำ
แม่น ถ้าน้ำใสกับปลาดำคือปลาเลี้ยงบ่งาม อันนี้คือธรรมชาติเด้เพราะว่ามันน้ำสีนี่ น้ำสีนี่
เป็นใบบัวก็พอแห้งแล้วนะ
ใบบัว
มองให้เขาได้ส้นได้อยู่
บัวนี่ น้ำเลิกกว่านี้ก็ขึ้นใหม่คือเก่า แต่ทีนี้เนี่ยตอนนี้ก็เลิกเติบแล้วพี่น้องครับ นี่เลิกเติบแล้วบ่นว่าบ่เลิกเด้นี่
โอ้ยก็เลิกนะมัน
เลิก
ทั้งหมดมัน 6 เมตรพุ่น
6 เมตรกว่า
ลองเบิ่งเส้น
อันนี้ก็อยู่ราวๆ 3 เมตร ตอนนี้
เออ
3 เมตรก็ท่วมหัวยันมือพุ่นแล้ว
ไม่ลองเบิ่งเส้นแล้ว
ระมัดระวังกันแล้วกัน หันตัวลงนี่ บ่มีหม่องกอขึ้นเด้อ
บ่มีหม่องกอ
เออ มีหม่องกอขึ้น ผีสุกใส่พร้อม
ว้าย ย่านแต่เด็กน้อยมาลงมาเล่น
อันตรายนะครับ
คันอยากเล่นน้ำ พากันมาเล่นนี่จบเลย
ง่วย
เฮาก็บ่รับผิดชอบเด้ มันบอกไว้หมดแล้วเนาะ
บ่แล้ว
บอกพ่อบอกแม่เขาไว้หมดแล้ว
กะ คันว่าไปแล้วกะ ตอนนี้บ่อนี่มันอยู่ประมาณ 6 เมตรกว่า
6 เมตรกว่า
หนึ่ง
อันนี้ก็
สอง สาม
มันสิเคิ่งสาแล้วมันบ่นี่
เคิ่งสาแล้วนี่
3 เมตร
เคิ่งสาก็ประมาณ 3 เมตร
อยู่ในหั่น
3 เมตรก็วัดเบิ่งความลึก ธรรมดาแล้วเขาเจ้าขุดก็ประมาณนั้นเด้ ประมาณ 3 เมตรกว่านี่ก็พอดีอะ แต่อันนี้ขุดลึกครับพี่น้อง เขาเจ้าจก
เพราะว่าเฮาดินเฮาอยู่สูง
เออ จกไอ้ เขาเอิ้นหยังเกาะ จกดิน เขาเจ้าจกไปขายนะ เออ บ่ได้จ้างเขาเจ้าขุด จ้างเขาเจ้าขุดบ่มีปัญญาจ้างหรอกพี่น้องครับ มันสาใหญ่ มันสาน้อยๆครับ สาใหญ่ แต่เล่นกันเลยครับว่า
ความยาวบ่ต่ำกว่า 15 เมตรเนาะ
น้ำนี่แม่นฝนบ่ตกอีกก็ยังฮอดหน้าแล้ง ฮอดปีหน้าพุ่นละ นี่ก็ทางออกมาแล้วนี่
เสียก๊อบ
มาบอกฮุ่ง คือว่าเอาไปตำนี่ไหม
เอาไปแล้ว
บ่
ก็มาเอา
โอ้ บักฮุ่งหน่วยงามตัวนี้ไหม ที่
ไฟหญ้าลงบ่
นี่พี่น้องครับ ที่ของสายัณห์เพิ่นซื้อไว้นะครับ ซื้อไว้ก็ประมาณ 3 งาน เกือบ 1 ไร่ละ 3 งานกว่า บ่ถึงไร่แต่ว่าก็เกือบถึง นี่ยามมีเงินก็ซื้อไว้ เฒ่ามาแล้วก็สิได้เริ่มเลี้ยงปูเลี้ยงปลาไปแม่นบ่
มันอาศัยบาดสิมานั่งถ่ากินเงินเดือนผู้เฒ่า <laughs> ติดปลาอยู่หนอง
เออ แต่เงินเดือนผู้เฒ่าเขาสิเพิ่มให้หลายอยู่เนี่ย ตามที่เขาเจ้าฟังเว้า นี่ล่ะ คันมันเว้าเป็นภาษานั่นแน่ก็ว่าบั้นปลายของชีวิต ก็ต้องอยู่กับสวนกับมันสิละ
ศิลปินส่วนมาก
เออ
ผู้ใดก็อยากเฮ็ดบ้านสวน อยากมีสาปลา มีเลี้ยงกบเลี้ยงปลาอหย่างซี้แหละ อันนี้ก็ถือว่ามาฮอดแล้ว
เออ มาฮอดแล้ว มาฮอดแล้ว
แต่สิเฮ็ดบ้านขึ้นนี่หลังหนึ่ง
เออ นี่
ตั้งเสาไว้
มันตั้งเสาไว้พี่น้อง
บ้านหลังน้อย บ้านสวน
เก้าเสา ห่วย มันบ่น้อยเด้ เก้าเสา นี่
พอห้องน้ำห้องส้วม
เออ
หมดแล้ว
นี่ เตรียมไว้แล้วครับพี่น้อง สบายเลย อันนี้เป็นบ้านสวน
สวน เฮาอยากมานอนเล่น มากินปูกินปลาอยู่พี้
เออ
ความสุขบั้นปลายของผู้เฒ่า
เออ
โอ้ยเนาะ ถึงมาฮอดมื้อนี้จนได้
แต่ว่ามาฮอดมื้อนี้เฮาก็ภูมิใจเด้ เพราะว่าเงินที่เฮาหามา ถือว่าตลอดชีวิตละ เฮาก็ยังได้ทุกอย่างแล้วนะ มันมีทุกอย่างแล้ว เออ เฮือนซานที่
ถึงสิบ่รวย
เออ
ก็มีพอเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน
โอ้ย มันเข้าธนาคารเขาเจ้าให้ 10 ล้านนะครับ บ้านหลังอยู่เดี๋ยวนี้ก็เลย เออ อันนี้ก็ได้หลายแสนเติบอยู่ ตรงนี้ก็เลย แต่กี้มันก็ขายถืกๆ เขาเจ้าขายถืกๆ เขาเจ้าแบ่งขายให้ เพราะว่าเขาเอิ้นหัวเดียวกระเทียมลีบเด้ มาอยู่บ้านเขาเจ้าเนาะ เขาเจ้าก็แบ่งให้ เออ
อาศัย
เออ
พ่อแม่ผู้คนอยู่พี้
เออ เดี๋ยวนี้เพิ่นก็ล้มหายตายจากแล้วบัดทีนี้ เออ ก็เลยต้องดูแลเอง เข้าไปนี่ก็เป็นป่าเห็ดแหละพี่น้องเอ้ย เออ
ป่าเห็ด
เออ
นี่แม่ โอ้ย มีผู้ใดมาปาดเอานี่
มีหอยคนลักท่อบ่นี่ ห่วย โอ้ยเนาะ
ท่อน้ำสิฮะ
เออ อันนี้ใส่อยู่
อันนี้ใส่
เออ ใส่อยู่
พอใส่หดต้นไม้อยู่
เออ ใส่อยู่
พุ่นอ้อม
อันฮั้วตรงนี้เฮาอ้อมเองบ่นี่ คือว่า
อ้อมเอง อ้อมเอง
โอ้ อ้อมเอง อ้อมเองก็เลยได้เป็นได้
ซื้อ
เปะ มา เออ เออ เออ
มีการตัดลวดหนามเฮาหม่องความไปเก็บเห็ดอีก เป็นคลอง
ก็สิวางไหนเนาะ เอา เฮ็ดเอาพี่น้องเลยครับ เฮ็ดโลด แต่ว่าจะให้มาพ้อเท่านั้นตัว <laughs> พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องครับ เอา นี่ละ ตั้งเทีย เทวดาบ่พร้อมมาเจอบักอ่างนี้
อยากอายกันนะ
เออ